ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินทำเลทอง เพื่อลงทุนทำธุรกิจท่องเที่ยว ร้านอาหาร ร้านกาแฟ รีสอร์ท หรือโรงแรม ต้องไม่พลาดที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินทำเลติดแม่น้ำแม่กลอง อยู่ในเขตแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ขนาดพื้นที่ เจ็ด ไร่ สิบสองจุดสาม ตารางวา ราคาขายเพียง ไร่ละ สิบ ล้านบาทเท่านั้น รวมเนื้อที่ราคาไม่ถึงร้อยล้าน กับทำเลแบบนี้ บอกเลยว่าหายาก จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ค่ะ ตั้งอยู่ในย่านรีสอร์ทใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอัมพวา หน้ากว้าง หกสิบสี่ เมตร ติดถนนคอนกรีต เข้าออกสะดวก ติดแม่น้ำแม่กลองยาวถึง เจ็ดสิบสอง เมตร วิวสวย บรรยากาศดี ที่ดินถมแล้ว พร้อมพัฒนาได้ทันที สาธารณูปโภคครบครัน ทั้งน้ำประปา ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ตั้งอยู่ในตำบลบ้านปรก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ใกล้สถานที่สำคัญมากมาย เช่น วัดจุฬามณี เพียง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร วัดช่องลม แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ตลาดน้ำอัมพวา แค่ ห้าจุดเก้า กิโลเมตร เดินทางง่าย ใกล้เมือง เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนทำธุรกิจสร้างรีสอร์ท โรงแรมติดแม่น้ำ เปิดร้านกาแฟ หรือร้านอาหารริมแม่น้ำ สร้างท่าเรือ ธุรกิจท่องเที่ยว วิวธรรมชาติสุดปัง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือเข้าชมสถานที่จริง ติดต่อเราได้เลยตอนนี้ค่ะ ที่ดินดีแบบนี้มีไม่บ่อย รีบจับจองก่อนจะพลาดโอกาสทองไปนะคะ